โอเคครับก็สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ แก้ไขปัญหาตัวสกรูนะครับ เกลียวหวานครับตัวนี้สกรูตัวนี้เกลียวมันล่มครับสกรูของมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถที่จะขันออกได้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเขาขันมาแน่นเกินไปหรือเปล่านะครับตัวนี้ ทำให้เราไม่สามารถที่จะขันได้ทำให้เกลียวมันล่มไปเลยครับ แต่ตัวอีกสี่ตัวเขาขันออกได้ปกตินะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ วิธีการเอาตัวสกรู ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ออกนะครับ โอเคครับในขั้นตอนในการเอามอเตอร์ออกนะผมจะใช้ตัว ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยผ่าผ่าหัวเลยนะครับ ผ่าหัวตัว ตัวไอ้สกรูออกเลยนะครับโอเคครับเรามาดูวิธีการ ผ่ากันได้เลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการผ่าออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นร่องลงไปลึกๆนิดนึงนะ ต่อไปเราก็จะใช้ไขควงเรานี่แหละ ให้เรากดลงไปแรงๆนิดนึงนะครับหรือตบลงไปนิดนึง เพื่อให้ไขควงเราเข้าไปในร่อง แล้วทำการบิดใช้แรงบิดนิดนึงนะครับ โอเคนะเห็นไหม ต้องใช้แรงนิดนึงออกมาแล้วครับนี่ ปัญหาตัว หัวสกรูเกลียวล่มก็จะหายไปนะครับด้วยวิธีการผ่าหัวครับ โอเคนะครับเนาะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ